ที่นี่คือย่านถนนชไวเซอร์สตราเบที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ มาเดินเล่นแล้วก็จะมารับประทานอาหารพื้นเมืองของเยอรมันที่นี่ด้วยค่ะ ที่ฉันยืนอยู่ที่หน้าร้านอาหารซุมเกมาเทนเฮาส์ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองที่อยู่บริเวณของแซกเซนเฮาเซนเป็นย่านดังของแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ที่จะมีร้านอาหารแล้วก็ผับบาร์ต่างๆ เยอะแยะเลยค่ะ ก็คงจะเป็นร้านดังของที่นี่นะคะ เพราะมีคนท้องถิ่นมารับประทานกันเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุค่ะ Uh, I think I would like to have a beef tongue with sauerkraut. Alright, thank you very much. เนี่ยร้านเขาก็เป็นบรรยากาศแบบว่าสไตล์เยอรมันเก่าแก่นะคะ บรรยากาศดีดีๆค่ะ แล้ววันนี้ก็อากาศหนาว ได้เข้ามานั่งในนี้ก็อบอุ่นดีค่ะ This is a beef tongue with sauerkraut.
Yes.
Thank you very much.
I bring you
And the knife and fork. Thank you for bringing me knife and fork. You grill or you boil? This one.
Boiled, yes.
Boil. Okay. And thank you very much.
And I bring you bread a little bit.
Oh, great. Thank you very much. ดิฉันก็จะรับประทานลิ้นวัวต้มนะคะ เป็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่ค่ะ Oh, thank you very much for bread. อืมอร่อยค่ะ ลิ้นวัวนุ่มๆค่ะ เราก็แกล้มด้วยมัสตาร์ดสักหน่อยนะคะ จะได้เสริมรสชาตินะคะ เนี่ยนะคะเขาต้มมาอย่างนุ่มเชียวค่ะ แล้วเราก็ป้ายมัสตาร์ดเข้าไป คนเยอรมันเนี่ยนะคะ เขาจะชอบรับประทานผักกาดดองนะคะ หรือว่ากะหล่ำปลีดองมากเลยนะคะ เขาก็จะเรียกกันว่า Sauerkraut ค่ะสำหรับลิ้นวัวจานนี้นะคะ ก็ตกราคาอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ยูโรค่ะ